เหมาทั้งต้นไปเลยสิครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้ พามาชมทุเรียน ที่จะให้ลูกให้ผลผลิตปีที่สองนะครับ ต้นนี้ห้าปีครับ นะ ของน้องสาวครับ ต้นนี้ ลูกค้าจองไปแล้วนะครับ จองไปแล้วครับ เหมาทั้งต้นครับต้นนี้ นะครับ ถูกเหมาไปทั้งต้นแล้วครับ มีเท่าไหร่ เหมาหมดทั้งต้นเลยนะครับ ส่วนเหมาก็ส่วนเหมานะครับส่วนที่จองแล้วเกือบสองร้อยลูกก็ยัง ยังยังอยู่นะครับแต่อันนี้คนเหมาไปแล้วนะครับ เหมาไปแล้วครับหนึ่งต้น ทั้งหมดทั้งหมดสรุปแล้วเหมาสองต้นครับ ถูกเหมาต้นเนี่ยสองต้นนะครับนะครับ อันนี้คือต้นที่สองที่เขาเหมานะครับ โลละสองร้อยนะครับ โลละสองร้อยจากสวนนะครับ เมื่อปีที่แล้วเขา ได้ลิ้มรสแล้วติดใจครับติดใจปีนี้ขอเหมาเลยนะครับ สุดยอดเลยครับทุเรียน ทุเรียนหมอนทองบ้านเนินนี่ กำลังมีชื่อครับ เป็นที่ต้องการนะครับเป็นที่ต้องการของอ่า ที่ อยากลิ้มรสลิ้มลองนะครับ ใหม่ๆก็ขึ้นมาเยอะนะครับ เก่าๆก็ไม่ถอยนะครับเก่าๆก็ ไม่ถอยนะครับลูกค้าเก่าก็ไม่ถอย ลูกค้าใหม่ก็ อยากจะลิ้มรสนะครับ พูดกันปากต่อปากครับ ต้นนี้ปีที่แล้วได้ยี่สิบลูกครับ ถูกเหมาไปแล้วครับ ตอนนี้ มีเท่าไหร่ ก็ ขายได้หมดนะครับโลละสองร้อยจากสวนนะครับ แล้วเขาก็จะมาตัดเองมาดูแลนะครับจะมาดูบ่อยๆนะครับตอนช่วงมีลูกเขาจะมาลุ้นมาดูของเขานะครับ ไปสวยครับ ปีนี้ สวยกว่าปีที่แล้วครับ แต่ผลผลิตยังไม่รู้ครับต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ ถูกเหมาไปแล้วครับผม ต้นนี้ต้นนี้ผมยังไม่ได้เคยได้ลองชิมนะครับยังไม่เคยได้กินนะครับ ยังไม่เคยได้กินเคยกินแต่ต้นอื่นๆนะครับ เพราะปีที่แล้วเขามาปีแรกนะครับแล้วก็ มีคนชี้จองหมดครับ นะครับ ผมก็เลยอดกินนะครับเจ้าของก็ยังไม่ได้กินครับต้นนี้นะครับ ถูกจองไปแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ เล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณสวัสดีครับ